เพราะเราเชื่อมั่นว่า นิทานมีอานุภาพยิ่งใหญ่ และเป็นเครื่องมือวิเศษในการต่อยอดการเรียนรู้ของเด็ก นิทานเพื่อนรัก โครงการนิทานรายเดือนเพื่อส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กปฐมวัยจึงก่อเกิดขึ้น เพื่อสร้างความสุขในการอ่านให้แก่เด็กๆ ภายใต้แนวคิด การเรียนรู้ภาษาธรรมชาติแบบองค์รวม โดยคัดสรรนิทานแสนสนุกจากทั่วทุกมุมโลก ที่มีเรื่องราวและภาพประกอบหลากหลายเทคนิค เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้วัฒนธรรม ความงดงามด้านศิลปะ ส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ แบ่งเนื้อหาออกเป็นสองระดับ ตามพัฒนาการแต่ละช่วงวัย คือ ระดับหนึ่ง อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสอง ครอบคลุม หก กิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เกมการศึกษา กิจกรรมเสรี และกิจกรรมกลางแจ้ง ให้เด็กๆมีความฉลาดรอบด้าน ทั้ง ไอ คิว อี คิว ซี คิว เอ็ม คิว เอ คิว และ พี คิว ระดับสอง อนุบาลสามถึงประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สุขศึกษาและพละศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพและเทคโนโลยี และภาษาต่างประเทศ หนังสือในโครงการนิทานเพื่อนรักเล่มแรก ได้ปรากฏสู่สายตานักอ่านตัวน้อย เมื่อเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันมีหนังสือในโครงการทั้งหมดกว่า สามร้อย เล่ม และมีโรงเรียนที่เป็นสมาชิกร่วม สองพัน โรงเรียนทั่วประเทศ และในจำนวนนี้มี ยี่สิบห้า โรงเรียนที่เป็นสมาชิกนิทานเพื่อนรักอย่างต่อเนื่องจนถึงปีปัจจุบัน ทั้งโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร โรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดระยะเวลาในการดำเนินงาน บริษัท Plan for Kids จำกัด จัดให้มีการวิจัย เพื่อนำผลการศึกษาไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาโครงการนิทานเพื่อนรักให้มีคุณภาพ ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาทักษะด้านต่างๆ และนิสัยรักการอ่านของเด็กปฐมวัย รวมถึงสามารถตอบสนองความต้องการของกลุ่มสมาชิกให้มากที่สุด เมื่อครบ ห้า ปีแรกของการดำเนินงาน ทางโครงการได้มีการศึกษาวิจัยพบว่า เด็กปฐมวัยที่ได้รับประสบการณ์จากการจัดกิจกรรมหนังสือนิทานในโครงการนิทานเพื่อนรัก มีพัฒนาการทางภาษาดีมากขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น ต่อมาเมื่อครบ สิบ ปี ทางโครงการก็ได้ดำเนินการวิจัยอีกครั้ง เป็นการศึกษานวัตกรรมเพื่อพัฒนาการอ่านสำหรับเด็กปฐมวัย กรณีศึกษาโครงการนิทานเพื่อนรัก ได้ผลลัพธ์ครอบคลุมทั้งแนวทางการสนับสนุนโครงการนิทานเพื่อนรักของผู้บริหารโรงเรียน กระบวนการใช้หนังสือนิทานเพื่อนรักของครู พ่อแม่ และผู้ปกครอง ที่เป็นสมาชิกในโครงการนิทานเพื่อนรัก และสำรวจความคิดเห็นของกลุ่มสมาชิกนิทานเพื่อนรักที่มีต่อโครงการนิทานเพื่อนรัก พบว่าทั้งผู้บริหาร ครู และผู้ปกครอง เชื่อมั่นในการใช้หนังสือนิทานเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาให้กับเด็กปฐมวัย ทั้งในด้านการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน ทำให้เด็กมีความสามารถในการพัฒนาความฉลาดด้านต่างๆ อาทิ ความฉลาดด้านเชาวน์ปัญญา ความฉลาดด้านอารมณ์ ความฉลาดในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ความฉลาดทางจริยธรรมและศีลธรรม ความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหา ความฉลาดที่เกิดจากการเล่น รวมถึงยังทำให้เด็กมีนิสัยรักการอ่านมากขึ้นด้วย โครงการนิทานเพื่อนรัก ส่งผลในทางที่ดีต่อพัฒนาการทางภาษาของเด็กอย่างเด่นชัด เนื่องจากมีหนังสือนิทานเป็นของตัวเอง ทำให้เด็กได้ใช้หนังสือนิทานอย่างเต็มศักยภาพ มีพัฒนาการทางภาษาดีขึ้น และที่สำคัญ การนำหนังสือนิทานกลับบ้านให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟัง ช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ในครอบครัวให้แนบแน่นยิ่งขึ้น เด็กมีพัฒนาการทางอารมณ์ที่ดีขึ้น มีความสุขจากการได้อ่านหนังสือ เด็กมีพัฒนาการทางสังคม การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น จากการฟังและเลียนแบบพฤติกรรมที่ดีของตัวละครในนิทาน นอกจากเด็กที่ได้รับประโยชน์จากหนังสือในโครงการนิทานเพื่อนรัก ครูยังมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมส่งเสริมภาษา ตามแนวการเรียนรู้ภาษาธรรมชาติแบบองค์รวมมากขึ้น ด้วยเรามีคู่มือครูที่เป็นแนวทางจากนักวิชาการการศึกษาปฐมวัย ในการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการต่อยอดจากนิทาน ครอบคลุมทุกหน่วยการเรียนรู้ และสอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ รวมถึงสมุดบันทึกการอ่านของหนู ที่ช่วยบันทึกข้อมูลและแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการการอ่านของเด็กด้วย ซึ่งเด็กๆก็จะมีสมุดกิจกรรม สนุกกับนิทานเพื่อนรัก ไว้ต่อยอดจากการอ่านนิทาน เป็นกิจกรรมศิลปะกระดาษที่ดึงออกจากเล่มมาประกอบเป็นของเล่นหรืองานศิลปะได้ ตลอดเวลาของโครงการนิทานเพื่อนรัก เราเชื่อว่าหลายโรงเรียนได้นำหนังสือนิทานในโครงการนิทานเพื่อนรัก ไปจัดกระบวนการเรียนรู้แบบลงลึก อีกทั้งยังมีแนวปฏิบัติที่ยอดเยี่ยม สามารถใช้หนังสือนิทานเพื่อนรักได้เต็มประสิทธิภาพ เพราะตระหนักถึงความสำคัญของนิทานเพื่อนรักว่า เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้สำหรับเด็ก ทางด้านนโยบายผู้บริหาร ที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการผลักดันกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้เกิดขึ้น ซึ่งการส่งเสริมการอ่านต้องอาศัยการทำงานประสานกันอย่างเข้มแข็ง ทั้งผู้บริหาร คุณครู และผู้ปกครอง และเมื่อโครงการนิทานเพื่อนรักเดินทางมาถึงปีที่ สิบแปด เราจึงจัดโครงการคัดสรรแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในสถานศึกษาสมาชิกนิทานเพื่อนรัก เพื่อให้ครูได้แสดงผลงานเข้าร่วมโครงการ ได้นำเสนอแนวคิด เทคนิค และวิธีการนำนิทานเพื่อนรักไปประยุกต์ใช้กับเด็กระดับปฐมวัยในโรงเรียนอย่างสร้างสรรค์ เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล และได้ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ที่เป็นแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศนี้ไปสู่โรงเรียนอื่นด้วย และในวันนี้ โครงการนิทานเพื่อนรักได้ดำเนินงานมาครบ ยี่สิบ ปี เรายังคงมุ่งมั่นเพื่อส่งเสริมให้เกิดกระบวนการเรียนรู้เชิงบูรณาการ ระหว่างโรงเรียนและบ้านอย่างครบวงจร ครอบคลุมทุกสาระการเรียนรู้ และสร้างความสุขในการอ่านอย่างต่อเนื่อง